สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเสานะครับไม่ว่าจะเป็นเสาเหล็กเสาไม้ หรือเสาปูนนะครับที่เราจะตั้งนะสามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการตั้งแบบ เชื่อมติดเพจนะครับหรือว่าฝังไปในปูนเลยฝังไปในดินเลยเนี่ยสามารถใช้วิธีการนี้ได้ทั้งหมดเลยครับอย่างตัวอย่างของผมเนี่ยคือจะตั้งเสาเหล็กนะครับเพื่อยึด กับเพจด้านล่างแบบนี้นะครับและเนี่ยหลังจากที่เราตัดเหล็กเสร็จแล้วนะครับบากหัวเสาอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยเราเสามาตั้งแล้วครับถัดมาสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือต้องเซตระดับเสาให้ตรงนะครับโดยวิธีการก็คือหลังจากเราเอาเสามาตั้งแล้วนะครับเราต้องใช้ระดับน้ำนะครับอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะใช้ระดับน้ำเลยนะครับ มาทาบนะครับ2แกนนะครับก็คือแกน x กับแกน y ก็คือ ด้านฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้เราก็ต้องดูทั้งสองฝั่งนะครับว่าระดับน้ำเนี่ยในเนี้ยมันตรงหรือยังเห็นไหมครับถ้าไม่ตรงเนี่ยเราก็ต้องจับให้มันมาอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้นะครับเมื่อทำฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเอาตัวเนี้ยมาทำอีกฝั่งหนึ่งด้วย แบบนี้ นะครับ เห็นไหมนี่ยังไม่ตรงอยู่นะเราก็ต้องมีการจับนะครับเสาเนี่ยให้มันเอียงได้นะครับเพื่อให้ลูกน้ำในระดับน้ำเนี่ยมันตรงอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งแต่ทีนี้วิธีการที่ผมจะแนะนำคือเมื่อเราได้ตำแหน่งที่มันตรงแบบนี้แล้วนะเราจะต้องมีการยึดนะครับเพื่อให้เสาเนี่ยมันอยู่กับที่ นะครับโดยวิธีการยึดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ นี่นะครับโดยการที่เราจะทำให้ตัวเสาเนี่ยมันอยู่กับที่คือเราจะ ทำการยึดทั้งสองแนวนะก็คือแนวนี้แล้วก็แนวนี้ครับซึ่งแนวนี้เนี่ยมันมีดินนะที่เราสามารถจะยึดได้ผมก็จะตอกไม้ลงไปเลยครับ นี่ครับให้แน่นแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไม้อีกอันหนึ่งนะครับมาพาดนี่แล้วก็มาพาดกับตัวเสาตรงนี้นะครับเราก็จัดระดับให้ตรงแล้วเราก็จะยึดแนวแกนนี้ไว้ก่อนส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ทำคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ นี่นะครับเราจะหาไม้มาอีกอันนึงนะครับแล้วก็มาวางทะแยงแบบนี้นะครับประมาณ45องศาแล้วก็เอามาแนบกับตัวเสานะครับแบบนี้แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเราจะยิงตรงเนี้ยยึดเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะใช้แคมเนี่ยมาหนีบนะครับระหว่างไม้ตัวนี้นะครับกับเสาไว้ แบบนี้นะครับอันเนี้ยยังไม่ต้องหมุนแน่นนะครับแค่ตึงๆก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาปรับนะครับตรงนี้ นี่ครับดูระดับน้ำนะครับในตัว ระดับน้ำนะครับแล้วเราก็จะทำการขยับนะครับเพื่อให้ตัวระดับน้ำเนี่ย ในระดับน้ำเนี่ยมันได้ตรงกลางก่อนนะครับ เนี่ยขยับไปเลยนะ เนี่ยพอได้กลางแล้วเราก็จะ มาแคมตรงนี้นะครับให้แน่นเลย นี่ครับแคมให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวค้ำนะครับ แนวแกนนี้แล้วนะครับ แนวแกนนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้ละ ตรงนี้ระดับได้ละ ทีนี้อีกแนวหนึ่งก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ส่วนอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแนวเอียงด้านนี้ละนะครับ เราก็จะใช้ระดับน้ำเหมือนเดิมนะครับ มาแนบไว้แล้วก็จะหาไม้นะครับ มาค้ำด้านนี้ครับ แล้วก็อันนี้ผมจะแคมให้แน่นไปเลย นี่ครับแคมให้แน่นแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้เราจะยังไม่ปรับนะครับ แต่เราจะไปยึดที่พื้นก่อนนะครับที่พื้นเนี่ยผมก็จะหานะครับ ตัวไม้มาอันนึงเพราะตรงนี้เป็นปูนเนาะมันไม่ใช่เป็นดินเหมือนเมื่อกี้ถ้าเป็นดินเนี่ยเราสามารถตอกเสาเนี่ยลงไปได้เลย ผมก็จะใช้เป็นไม้ครับ ไม้เข้ามาวางนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะปอก ไม้เนี่ยยึดกับคอนกรีตไปนะครับ โดยใช้ตะปูคอนกรีต ทีนี้นะครับเราก็จะขยับเหมือนเดิมเลยนะครับ ปรับให้ตัว ลูกน้ำเนี่ยในระดับน้ำเนี่ยมันอยู่ตรงกลางครับ ของแกนนี้นะ ก็ค่อยๆขยับเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ขยับที่ตัวไม้ได้เลย นี่นะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะ มายิงสกรูนะครับ ยึด ตัวนะครับ แปไม้ตัวนี้ยึดกับตัวไม้ที่เราตอกลงไปกับปูนตัวนี้ครับ ยึดไว้ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการ ตั้งเสาให้ตรงได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมนะครับ หรือว่าจะเทปูน อะไรยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่การยึดเสาของเรานะครับ อย่างของผมนี่ก็จะทำการเชื่อมนะครับ รอบตัวฐานเสานะครับ เพจกับตัวเสาเนี่ยยึดติดกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะถอดตัว ที่ค้ำนะครับ ที่เรายึดไว้เนี่ยทั้งสองแกนนะครับ อันเมื่อกี้ออกได้แล้วครับ เมื่อเราถอดออกแล้วก็จะเห็นว่าตำแหน่งของเสานะครับ ความตั้งฉากเนี่ยก็ยังได้อยู่นะ เพราะว่าเรามีการยึดค้ำไว้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการตั้งเสานะครับ เผื่อว่าใครกำลังจะมีงาน ในการตั้งเสาไม่ว่าจะเป็นเสาปูนเสาไม้เสาเหล็กนะครับ หรือว่าจะเป็นการยึดแบบเชื่อม หรือเป็นการเทพื้นก็สามารถใช้วิธีการนี้ในการตั้งเสาให้ตรงได้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางครับ วันนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนครับ สวัสดีนะครับ